สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่ Music Concept นะครับ มี guitar พิเศษเอามาให้ดูกันครับ นี่คือ Replica นะครับคือตัวที่ทำเหมือนกับตัว FRANKENSTRAT ของ Van Halen เลยนะครับ ทาง Music Concept เขาจัดกิจกรรมอยู่นะครับก็ใครมาถ่ายรูปกับตัวนี้นะ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ ใส่แฮชแท็กเนี่ยมีแจกรางวัลด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมมาขอเขา ส่องดูนะครับ เลยเอามาให้ทุกคนดูด้วย เป็นความร่วมมือของ Van Halen กับทีม Fender นะครับ ออกมาในปี 2007 ก็คือทาง Fender เนี่ย เอาตัว FRANKENSTRAT เนี่ยไป สำรวจดูนะครับ ก็คงมีถ่ายรูป มีทำการ digital scan นะครับ แล้วก็สร้างออกมาให้มันเหมือนกับตัวของ Van Halen เดียๆเลยนะครับ ทุกรายละเอียดเลยนะครับ ก็ทำออกมามี 300 ตัวทั่วโลกนะครับ ไล่ดู body เนี่ยมันจะเป็นไม้ ash นะครับ แล้วคอเป็นเมเปิลสเปคหลักๆก่อน ตัว body นี่ก็คือทำสีเป็นลาย trademark ของ Van Halen เลยนะครับ มีจดสิทธิบัตรจด trade name จด trademark ไว้ด้วยนะครับ ก็เคยมีเคสแบบฟ้องร้องกับบริษัททำรองเท้าที่เอาลายนี้ไปทำนะครับ อันนี้ก็เป็นลายตัว แดงดำขาวนะครับจริง Van Halen ก็มีทำแบบเป็นสีเหลืองดำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่อันนี้เราจะคุ้นตาที่สุดนะครับสิ่งที่ Van Halen ทำนะครับ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ย เอาความเป็น Strat นะครับ body Strat มา คันโยกก็เป็น Strat นะครับ แล้วมาใส่กับ pickup PAF ที่ถอดมาจาก ES 335นะครับ แต่ทีนี้ด้วยไอ้ string spacing นะครับ ความยาวของความกว้างของแต่ละสายของ Strat กับ Les Paul มันไม่เท่ากันนะครับ Strat เนี่ยแต่ละสายจะกว้างกว่า Les Paul ทำให้ pole piece เนี่ยมันไม่พอดีกัน Van Halen ก็เลยต้องเอียงครับ เพื่อให้สาย 6 เนี่ยมันยังสัมผัสกับหมุดอยู่ และสายนี้สัมผัสกับหมุดถ้าวางตรงๆเนี่ยสายจะกว้างกว่า ก็เลยต้องวางเอียงเพื่อชดเชยระยะนะครับ แล้วก็ คันโยกจาก Original Strat เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็น Floyd Rose ทีหลังนะครับ แล้วก็มีการติดเหรียญ ลงไป เพื่อทำให้ไอ้คันโยกเนี่ยมันไม่เพี้ยนนะครับ แล้วตอนทำ Replica เนี่ยเหรียญเนี่ยเขาก็ต้องไปหาเหรียญปีเดียวกับ Original ที่ Van Halen ใช้นะครับ คือปี 1971 มาตรงปีเลยนะครับ เอามาติดเอาไว้ Van Halen มีการใส่ dummy pickup นะครับ เป็น single coil ปลอมหลอกนะไม่ได้ต่อวงจรไว้ humbucking ตัวเดียวต่อมาที่ volume เลยนะครับ แต่ volume เนี่ยจะใส่เป็นโทนเอาไว้นะ แล้ว pickguard เนี่ยเคยเปลี่ยนนะครับ มีชุดยุคหนึ่งเนี่ย Van Halen เอาแผ่นเสียงมาตัดแปะเป็น pickguard เคยเปลี่ยนเป็นสีขาวสุดท้ายกลับมาแปะเป็นสีดำนะครับ มีเทปกาวที่แปะไว้ตรงนี้เอาไว้แปะ pick นะครับ อันนี้มันไม่เหนียวนะ แต่เข้าใจว่าเวลาใช้จริงก็คงเอาเทปกาวใหม่แปะไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็เอาไว้แปะ pick นะครับ คอเนี่ยถูกเปลี่ยนมาหลายครั้งนะครับหมายถึงตัวจริงนะ แต่เข้าใจว่าอันนี้คอก็จะทำเหมือนกับตัวที่ Van Halen ใช้อยู่ตอนที่ล่าสุดที่เขาเอามาทำการเก็บข้อมูลนะครับ ก็มี double locking tremolo นะครับ ไม่มีโลโก้นะครับ เพราะว่าคอนี่ก็ Van Halen ก็ซื้อมานะครับ คอตัวจริงๆเนี่ยซื้อคอกับตัวมาประกอบรวมกันนะครับ ข้างหลังมีไฟท้ายจักรยานมากมายนะครับ เอาไว้แบบ หันหลังส่องแสงสะท้อนให้คนดูนะครับ สปริงนี่เข้าใจว่าใส่แบบนี้เหมือนตัวที่ Van Halen set up ไว้นะครับ แล้วก็มีเศษเหมือนเป็นเศษผ้าติดกาวไว้ เข้าใจว่าเอาไว้ลดเสียงเอียดอาร์ตของสปริงเวลาใช้นะครับ แล้วก็หมุดสายสะพายนะครับ Eddie เปลี่ยนเป็นห่วงเหล็กแทนนะครับทั้งสองฝั่งเลย ก็จะใช้เป็นเหมือนตัวเกี่ยวกับสายสะพายแทนนะครับ เราก็จะเห็นห่วงแบบนี้ใน EVH รุ่นหลังๆ หลาย ๆ ตัวนะครับ ช่วงนี้ Music Concept จัดกิจกรรมนะครับ ใครมาถ่ายรูปกับตัวนี้แล้วโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวนะครับ เปิดสาธารณะใส่ #EVH Music Concept คนที่ได้ไลค์เยอะสุดมีรางวัลแจกด้วยนะครับ ใครอยากเห็นตัวจริงก็รีบมาดูกันนะครับ ฟินมากนะครับ ได้มาสัมผัสแล้วนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต ขอบคุณ Music Concept มาก ๆ เลยนะครับ ผมไปกินกาแฟต่อแหละ